โอเคก็ พบ กันอีกแล้ว นะกับ ทีแล้วก็เกมโมทีวีแค่ ก็เห็นใน Facebook มันบอกว่าถ้าเกิดพิมพ์คำนี้ จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นใน Google ของคุณเรา Enter ลงไปเลย เงียบ นี่สังเกตได้ ตัวอะไร มันเป็นตัวอะไร กระต่าย กระต่าย กระต่ายยิงดิยิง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  ยังไม่รู้นะเว็บเพจพังแล้ว เว็บเพจข้าพเจ้าไปหมดแล้วอะ ไปไหนไม่ได้ด้วย เว็บเพจพังแล้วอะ ก็ โอ้ย โอเคก็เมื่อกี้สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะโอเคดูอีกรอบ zerg rush เข้ามาปุ๊บ มีตัว <laughs> มาจากไหน ก็ได้รู้กันแล้วนะคะถ้าเกิดเราเขียนว่า zerg rush ใน Google ของคุณมันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคนะแค่นี้ละบายแจ้